สมาคมชิปปิ้งแห่งประเทศไทยเริ่มก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 14 มกราคม พุทธศักราช 2490 ภายใต้ชื่อที่เรียกกันในสมัยนั้นว่า สมาคมชิปปิ้งเฮียบอัง ตั้งอยู่เลขที่ 873-876 ถนนทรงวาด ตรงข้ามบริษัทห้องเย็น ตำบลจักรวรรดิ อำเภอสัมพันธวงศ์ จังหวัดพระนคร ต่อมาเมื่อวันที่ 4 ธันวาคม พุทธศักราช 2505 ได้เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นสมาคมส่งเสริมสวัสดิการชิปปิ้ง หรือภาษาจีนเรียกว่า ปอกวงกงหวย และย้ายที่ทำการใหม่ไปอยู่เลขที่ 2457/3 ถนนพระราม 4 ตำบลคลองเตย อำเภอพระโขนง กรุงเทพ ในปีพุทธศักราช 2511 ทางสมาคมได้ย้ายที่ทำการอีกครั้งหนึ่ง ไปอยู่เลขที่ 137-141 ถนนสุนทรโกษา ตำบลคลองเตย อำเภอพระโขนง กรุงเทพ วันที่ 9 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2513 ได้มีการเปลี่ยนชื่อสมาคมอีกครั้งหนึ่งเป็น สมาคมชิปปิ้งแห่งประเทศไทย และในปีนั้นเอง ทางสมาคมได้เปิดโรงเรียนสอนวิชาชิปปิ้งเป็นแห่งแรกของประเทศไทย ภายใต้ชื่อว่า โรงเรียนสถานฝึกอบรมทางวิชาการนำเข้าและส่งออก ตามดำริของหม่อมราชวงศ์ทองแท่งทองแถม อธิบดีกรมศุลกากรในสมัยนั้น ในปีพุทธศักราช 2543 คณะกรรมการชุดใหม่ได้เข้ามาบริหารงานแทนชุดเก่าที่ลาออกไป มีการแก้ไขข้อบังคับของสมาคมชิปปิ้งแห่งประเทศไทยให้เป็นสากลมากขึ้น โดยใช้ชื่อย่อว่า สชท หรือ CTAT ในปีพุทธศักราช 2549 กรมศุลกากรออกประกาศกรมที่ 13/2549 กำหนดให้ตัวแทนออกของต้องได้รับอนุญาตจากกรม และพนักงานลูกจ้างต้องมีคุณสมบัติจึงจะปฏิบัติงานได้ นอกจากนี้ยังกำหนดให้สมาคมมีหน้าที่จัดอบรม เผยแพร่ระเบียบประกาศใหม่ๆของกรมศุลกากร และกำกับดูแลสมาชิกด้วย ในปีนี้เอง สมาคมได้เพิ่มจรรยาบรรณของตัวแทนออกของจำนวน 13 ข้อลงในหมวดที่ 5 ของข้อบังคับสมาคมเป็นครั้งแรก ต่อมาในปีพุทธศักราช 2552 ทางสมาคมได้รับการรับรองจากกรมศุลกากรให้เป็นสมาคมที่เกี่ยวกับการออกของในลำดับที่ 1 ตามประกาศกรมศุลกากรที่ 3/2552 ลงวันที่ 16 มกราคม 2552 ในปีพุทธศักราช 2553 และ 2556 องค์การศุลกากรโลก หรือ WCO ได้มอบเกียรติบัตรให้แก่สมาคม เนื่องจากเป็นภาคเอกชนที่มีบทบาทสำคัญในการให้ความร่วมมือส่งเสริมและสนับสนุนนวัตกรรม เพื่อความก้าวหน้าในงานศุลกากร ในปีพุทธศักราช 2556 สมาคมได้เข้าร่วมเป็นสมาชิกกับสมาพันธ์ตัวแทนออกของระหว่างประเทศ หรือ IFCBA ซึ่งก่อตั้งขึ้นเพื่อจุดประสงค์สนับสนุนอาชีพตัวแทนออกของจากทั่วโลก ปัจจุบันมีสมาชิกอยู่ทั้งหมด 23 ประเทศ และสมาคมชิปปิ้งแห่งประเทศไทย เป็นองค์กรตัวแทนออกของเพียงหนึ่งเดียวจากประเทศไทยที่ได้เข้าร่วมเป็นสมาชิก ปัจจุบันปริมาณสินค้าที่นำเข้าและส่งออกรวมทั้งการบริการมีมูลค่าสูงขึ้นเป็นลำดับ ทั้งนี้ก็เนื่องมาจากวิวัฒนาการทางการค้าของโลกได้มีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงไป ความตกลงเขตการค้าเสรีที่ทำให้ปริมาณการค้าระหว่างประเทศเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ย่อมก่อให้เกิดโอกาสในการค้าขาย และเป็นประโยชน์ต่อเศรษฐกิจของประเทศเป็นอย่างมาก ธุรกิจตัวแทนออกของหรือชิปปิ้งเป็นอาชีพที่มีความสำคัญและจำเป็นต่อธุรกิจการค้าระหว่างประเทศ เพราะเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญ รอบรู้และเข้าใจกฎระเบียบ ระบบภาษี และพิธีการศุลกากรอย่างแท้จริง รวมทั้งกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการนำเข้าและส่งออกของสินค้าแต่ละชนิด โดยเฉพาะอย่างยิ่งการจัดหมวดหมู่ของสินค้าตามประเภทพิกัดอัตราศุลกากร เพื่อเสียภาษีอย่างถูกต้อง หรือการให้คำปรึกษาในการเลือกใช้สิทธิประโยชน์ทางศุลกากรให้เหมาะกับการค้าของลูกค้าแต่ละราย สมาคมชิปปิ้งแห่งประเทศไทย ถือได้ว่าเป็นสมาคมของผู้ประกอบอาชีพตัวแทนออกของที่ใหญ่ที่สุด และเก่าแก่ที่สุด มีสมาชิกรวมกันกว่า 1,000 บริษัท กระจายอยู่ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ ในแต่ละปีทางสมาคมได้รับเชิญจากหน่วยงานภาครัฐทั้งในระดับกระทรวงและระดับกรม รวมถึงภาคเอกชน ให้เข้าร่วมกิจกรรม การประชุม สัมมนา หรือเป็นคณะกรรมการ คณะทำงานร่วมต่างๆ ทำให้ปัจจุบัน สมาคมชิปปิ้งแห่งประเทศไทย มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จัก และได้รับการยอมรับโดยทั่วไปเป็นอย่างมาก กล่าวได้ว่าตัวแทนออกของหรือชิปปิ้งทำงานใกล้ชิดกับกรมศุลกากรและเป็น partner ที่ดีต่อกันมาอย่างยาวนาน จนเป็นที่กล่าวขานว่า ที่ไหนมีศุลกากรที่นั่นก็ต้องมีชิปปิ้ง เพราะการค้าขายระหว่างประเทศจะเป็นไปได้ด้วยความสะดวกหรือไม่นั้นตัวแทนออกของถือได้ว่าเป็นตัวจักรสำคัญที่ช่วยให้กระบวนการนำเข้าส่งออกเป็นไปอย่างสะดวกและรวดเร็ว นอกจากนี้ยังช่วยแนะนำการใช้สิทธิประโยชน์ทางศุลกากรและความตกลงเขตการค้าเสรีต่างๆที่นับวันจะมากขึ้นเรื่อยๆแก่ผู้ประกอบการ ดังนั้นทางสมาคมจึงมีเป้าหมายที่จะพัฒนามาตรฐานอาชีพตัวแทนออกของหรือชิปปิ้งเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือให้แก่ผู้ใช้บริการและบุคคลทั่วไปโดยจัดอบรมหลักสูตรตัวแทนออกของให้แก่ผู้สนใจที่จะเข้าสู่อาชีพนี้และผู้ประกอบการที่สถาบันอบรม ITI ซึ่งเป็นโรงเรียนเดิมของสมาคมเพื่อยกระดับมาตรฐานความรู้ทักษะและส่งเสริมวิชาชีพตัวแทนออกของให้แพร่หลายเพิ่มมากขึ้น รวมทั้งยังมีการจัดกิจกรรมในรูปของการสัมมนาทางวิชาการระเบียบคำสั่งประกาศใหม่ๆของกรมศุลกากรและหน่วยงานราชการอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการทำงานตัวแทนออกของทั้งทางตรงและทางอ้อมรวมทั้งอบรมหลักสูตรพิเศษเสริมความรู้ทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศอีกด้วย นอกจากนี้ทางสมาคมยังมีกิจกรรมอื่นๆเพื่อส่งเสริมความสามัคคีและสร้างความสัมพันธ์อันดีในหมู่สมาชิกโดยไม่ลืมที่จะทดแทนคุณแผ่นดินด้วยการคืนกำไรให้แก่สังคมในหลายๆกิจกรรมเป็นประจำอีกด้วย จนถึงวันนี้ ความมุ่งมั่นของสมาคมชิปปิ้งแห่งประเทศไทย ที่ตั้งปณิธานอันแน่วแน่เอาไว้ว่าจะมุ่งมั่นและสร้างสรรค์ในการยกระดับมาตรฐานการให้บริการ รวมทั้งพัฒนาระบบการทำงานตลอดจนส่งเสริมจรรยาบรรณ เพื่อความเป็นมืออาชีพของชิปปิ้งอย่างแท้จริงตลอดไป สมาคมชิปปิ้งแห่งประเทศไทย ขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทย ก้าวไกลสู่สากล